ต้องบอกก่อนเลยว่าครั้งล่าสุดที่กูเล่นเกมเชี่ยเนี่ยก็คือตอนม หนึ่ง หรือเมื่อประมาณ แปดเก้า ปีที่แล้ว ซึ่งถึงแม้ตอนนี้ character ของผมกับการมาเล่นเกม Minecraft เนี่ยมันดูจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละครับ ในเมื่อคอนเทนต์นี้มันกำลังมาแรงแล้วก็ฟังเพลินผมก็จะทำหน้าที่เป็นคนเล่าเรื่องที่ดี เอาเป็นว่าลองไปฟังกันชิวๆได้เลย วันแรกเนี่ยเปิดมาเนี่ยจะมองซ้ายมองขวารอบตัวแม่งก็มีแต่น้ำแข็งกับน้ำ ผมก็เลยทำการไต่ขึ้นที่สูงดูก่อน เพื่อที่จะขึ้นไปดูวิวรอบๆว่าเราเนี่ยควรจะไปทางไหนดี แล้วพอขึ้นมาที่สูงเนี่ยก็เห็นอยู่สองอย่างนะ อย่างแรกก็คืออะไรก็ไม่รู้นะอยู่ไกลๆทำมาจากไม้ แล้วก็มองไปทางด้านซ้ายนะก็เห็นอันเนี้ยดูเป็นบ้านคนมากกว่าอันแรกอีก ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินไปสำรวจบริเวณที่เหมือนจะเป็นบ้านดูก่อน เผื่อว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีสาวๆเบอร์ตองรอต้อนรับเรา หรือว่ามีน้ำกระท่อมร้อนๆสักหม้อให้ดื่มคลายหนาว แต่ในระหว่างทางเนี่ยผมก็ได้เจอกับสิ่งก่อสร้างอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นแค่ป้อมปราการเอาไว้ดูวิวหรือขึ้นที่สูงเฉยๆแหละมั้ง เพราะมันก็ไม่ได้มีของหรือว่ามีกล่องอะไรให้เราลูดของหรือเอาทรัพยากรอะไรไปใช้ได้เลยนะ สรุปก็คือป้อมเกลือๆแค่นั้นแหละ ก็เดินทางกันต่อจนกระทั่งมาถึงหน้าบ้านที่เราเล็งไว้จนได้ สรุปก็คือตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นบ้านคนนะ ผมก็พยายามมองดูชั้นสองชั้นสามของบ้านว่ามีเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่า ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่เลยนะ แต่ว่าชั้นล่างสุดของบ้านเนี่ยเหมือนจะมีพี่เคเนี่ยรองับเราอยู่ และ monster ตัวนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีชื่อว่ามอล เราจะเรียกว่าไอเคแล้วกันนะ ไอเคเนี่ยมันจะอยู่กันเป็นฝูงแล้วก็กัดเราด้วย และเนื่องจากว่าตอนนี้ในตัวผมเนี่ยยังไม่มีส้นตีนอะไรเลย ผมก็เลยไม่คิดจะไปสู้กับมันโดยตรงอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเดินอ้อมๆแล้วก็ค่อยกระโดดขึ้นชั้นสองของบ้านแล้วกัน และในระหว่างทางที่ผมเนี่ยกำลังเดินอ้อมเลาะเนินน้ำแข็งเพื่อที่จะกระโดดขึ้นบนบ้านหลังนั้นเนี่ยก็ได้ไปเจอกับแคมป์ของใครก็ไม่รู้เนี่ย ก็เลยลงไปสำรวจสักหน่อยเพื่อที่จะดูว่าของข้างในเนี่ยมีอะไรที่เราพอจะใช้สู้กับไอ้เคได้บ้างหรือเปล่า แต่ถ้าว่าพอเปิดกล่องดูแม่งก็เกลือชิบหายมีแต่ของกินแล้วก็เศษไม้เศษอะไรแค่นั้นเอง ทำให้ผมเนี่ยนอกจากจะรูดของในกล่องแล้วก็จำเป็นต้องทุบกล่องแม่งเลย เอาทุกอย่างที่มีมาใช้เผื่อว่าจะได้ใช้กล่องมันเป็นที่กำบังหรือว่าอะไรเงี้ย และแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เดินอ้อมจนกระทั่งถึงตรงหน้าบ้านหลังนั้นแหละ เราเนี่ยจะกระโดดข้ามก้อนน้ำแข็งนั้นแล้วก็โดดเข้าบ้านไปโดยที่ไม่ต้องปะทะกับไอ้เคที่อยู่ข้างล่างเลย และหลังจากที่ผมแน่ใจว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ว่าจะโหดหรือไม่โหดเนี่ยตอนนี้เขาก็ไม่อยู่นะ ก็คือบ้านนี้เหมือนจะไม่มีคนอยู่ในชั้นนี้ ก็เลยโดดเข้าชั้นนี้ไปซะเลย แล้วผมก็ทำหน้าที่ของผู้มาขอพักพิงที่ดีด้วยการทุบบ้านแม่งก่อนเลย เนื่องจากบ้านมันทำมาจากไม้ ตอนนี้กูก็ต้องการไม้เอาไปใช้ craft ของแล้วว่าสร้างสิ่งต่างๆนั่นเอง เนื่องจากว่าไอ้ map เนี่ยมันไม่มีต้นไม้หรือว่ามีป่าให้เราตัดไม้ฟาร์มหาไม้นะ เราเจอไม้ที่ไหนเนี่ยก็ต้องขุดไม้ไปไว้ก่อน ก็คือพังบ้านในเฮียนี่แหละ และนอกจากผมเนี่ยจะขุดไม้ในบ้านของมันนะเอามาใช้เป็นทรัพยากรของตัวเองแล้วเนี่ยก็ยังเจอกล่องในบ้านหลังนี้ก็เปิดดูเพื่อที่จะรูดของ ซึ่งในกล่องก็ยังไม่ได้มีของน่าสนใจอะไรนะ ก็มีแค่แบบอาหารพวกปลาที่ยังดิบอยู่แล้วก็เศษไม้นิดเดียว แต่ว่านั่นก็เอาไปใช้ประโยชน์ในการคราฟของและสร้างพวกเครื่องมือได้นะ และหลังจากที่หาของในชั้นนี้แล้วก็ขุดชั้นนี้เพื่อที่จะเอาไม้เนี่ยมาเป็นทรัพยากรของเราได้สักพักเนี่ย ตอนนี้เราก็เริ่มมีไม้ไว้ใช้ละ ผมก็เลยเอาไม้เนี่ยมาทำเป็นที่คราฟของแล้วก็คราฟอุปกรณ์เบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นขวานไม้หรือว่าที่ขุดไม้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกูก็ไม่ต่างอะไรกับโจรที่มาปล้นบ้านคนอื่นเลยนะตอนนี้ และแค่นั้นยังไม่พอนะ เนื่องจากว่าบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้มีชั้นเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องขึ้นไปหาของให้ครบทุกชั้น แล้วก็ลูดมาเป็นของเราทุกชั้นนั่นเอง แต่ในการที่จะขึ้นไปแต่ละชั้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะระแวงนิดนึงนะว่าจะเจอกับเจ้าของบ้านนะมารอดักตีดักตบอยู่หรือเปล่าเนี่ย แล้วพอขึ้นไปที่ชั้นต่อไปนะชั้นนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีคนอยู่อีกแล้วนะ และดูเหมือนว่าชั้นเนี้ยจะมีกล่องให้เราเนี่ยเปิดหาของได้เยอะเลยทีเดียว หลังจากที่หาของในชั้นนี้เสร็จก็ขึ้นไปที่ชั้นถัดไป และดูเหมือนชั้นนี้จะมีของเซอร์ไพรส์เราอยู่ นั่นก็คือมันมีแบบที่แขวนเสื้อแล้วก็กำลังแขวนชุดเกราะอยู่นั่นเอง ดูเหมือนว่าชุดเกราะเนี้ยจะเป็นชุดเกราะโซ่นะ ซึ่งก็มีเสื้อแล้วก็หมวก ก็ไม่รอช้ารีบหยิบออกจากที่แขวนแล้วก็เอามาใส่ตัวเองเลยเด็ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าไอ้เกมเหี้ยนี่มันปลูกฝังให้กูเป็นโจรอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทั้งการแอบกระโดดเข้าบ้านคนอื่น ไหนจะการเปิดกล่องหาของในบ้านคนอื่นอีกชัดเลย ผมก็ได้ทำการหาของในบ้านนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงชั้นบนสุดละ ซึ่งดูเหมือนว่าชั้นบนสุดที่นี่นะจะวิวสวยมากๆ แล้วก็ยังมีห้องห้องหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงกลาง ซึ่งพอเข้าห้องนั้นไปเนี่ยมันก็มีกล่องเต็ม แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมายอยู่ในห้องนี้เต็มไปหมดเลย ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เหล็กมาจำนวนหนึ่งด้วยนะ ก็เลยเอามาทำเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ แล้วก็เอามาทำเป็นอาวุธซะหน่อยหนึ่ง สรุปตอนนี้เรามีทั้งเกราะแล้วก็ทั้งโล่ละ ถึงมันจะไม่ดีมากเนี่ย แต่อย่างน้อยมันก็น่าจะช่วยเราให้สู้กับไอ้เคได้บ้างนะ ผมก็ทำการรอจนถึงเช้าก่อนค่อยออกเดินทาง ซึ่งก่อนออกเดินทางเนี่ยก็ขอวัดใจกับไอ้เคซะหน่อยละกัน เนื่องจากตอนนี้เรามีทั้งอาวุธมีทั้งโล่แล้วเนี่ย ทำไมจะสู้ไอ้เคแค่นี้ไม่ได้วะ ซึ่งในระหว่างที่ผมกำลังจะสู้กับมันเนี่ยก็ทำให้ได้รู้ว่าไอ้รองเท้าที่ผมกำลังใส่อยู่เนี่ยที่ว่าความสามารถเดินบนเยือกแข็งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำให้เราเนี่ยเดินบนน้ำแข็งเร็วขึ้นนะแต่มันทำให้เราเนี่ยเดินบนน้ำแล้วต้องเปลี่ยนน้ำกลายเป็นน้ำแข็งนั่นเองก็คือทำให้เราเดินบนน้ำได้โดยจะมีน้ำแข็งมารองรับอยู่ตรงตีนตลอดเวลาเออสรุปแล้วรองเท้านี้ถึงจะเป็นแค่รองเท้าหนังที่ไม่ค่อยอึดหรือไม่ค่อยแข็งแรงมากนะแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราเนี่ยวิ่งหนีพวกนี้ได้ดีขึ้นแน่ๆเลย ผมก็ทำการสู้กับไอ้เคซึ่งก็ดูเหมือนว่าเราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเนื่องจากว่ามีโล่นะก็คือพอมันจะตีเนี่ยก็ต้องยกโล่มากันให้ทันแค่นั้นเองสรุปก็คือตอนนี้เราเนี่ยแข็งแกร่งพอที่จะสู้กับไอ้เคได้ละแต่ว่าถ้ามาเยอะๆเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกัน และพอเราฆ่าไอ้เคเสร็จเนี่ยไอ้เคมันก็จะ drop ฟันของมันด้วยซึ่งฟันของมันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเอาไปทำชุดเกราะได้ด้วยนะซึ่งเป็นชุดเกราะของ mod นี้นั่นเอง ดูเหมือนเราจะทำได้แค่กางเกงกับรองเท้านะเนื่องจากชุดเกราะกับหมวกเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยมันไม่ได้ต้องใช้แค่ฟันไอ้เคมันต้องใช้ไอ้ฟันของไอ้ปลาปีศาจที่อยู่ใต้น้ำแห่งนี้อีกด้วยซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยอยากจะสู้กับปลาปีศาจใต้น้ำนะขนาดสู้กับไอ้เข้บนบกยังตึงมึงจะให้กูไปสู้กับปลาปีศาจใต้น้ำเหรอ ผมก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไต่เนินเนินหนึ่งเนี่ยแล้วก็ได้ไปพบกับแคมป์ที่เนี่ยก็คือแคมป์โจรนั่นเอง ไอ้โจรพวกนี้พอเห็นผมเนี่ยมันก็ออกมาต้อนรับด้วยการเอาหน้าไม้เนี่ยมายิงเลยซึ่งผมก็ยกโล่มากันไว้ได้ทันนะ และก็อย่างที่เห็นแหละครับตอนแรกผมก็พยายามยกโล่ถือดาบจะสู้กับโจรพวกนี้แต่ทว่ามันเนี่ยก็มีจำนวนที่มากกว่าคนหรือว่าสองคนนั่นเองมันเนี่ยมายืนเรียงกัน สองสาม คนแล้วก็เอาธนูตั้งจะยิงทำให้ผมเนี่ยต้องหนีก่อนดีกว่ายังไม่พร้อมบวกกับมันตอนนี้จริงๆซึ่งหนีมาข้างล่างเนี่ยก็ต้องมาวิ่งหนีไอ้เข้อีกแต่ว่าเราเนี่ยก็ยังวิ่งหนีได้อย่างคล่องตัวเนื่องจากเรามีรองเท้าเยือกน้ำแข็งที่สามารถเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็วิ่งหนีได้อย่างชิวๆนั่นเอง หนีมาได้สักพักเนี่ยก็เหนื่อยมากแล้วนะตอนนี้คืนนี้เราเนี่ยเจอกับอะไรมามากเลยผมก็เลยทำการขุดแล้วก็จะให้โพรงน้ำแข็งตรงนี้เป็นที่พักชั่วคราวแล้วกันเดี๋ยวพอเช้าแล้วเนี่ยค่อยเดินทางต่อ พอเช้าแล้วเนี่ยผมก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอกับเป็นเหมือนแบบเรืออับปางตรงนึงนะที่มันอยู่บนน้ำแข็งตรงนี้ ซึ่งผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะต้องบุกเข้าไปในเรือลำนี้แหละก็ขอดูรอบๆก่อนแล้วกันว่าบนเรือลำนี้มีโจรหรือว่าเจ้าของเรือเนี่ยเฝ้าอยู่หรือเปล่าพอถ้ามีพวกโจรเนี่ยเฝ้าอยู่เยอะๆเหมือนตรงแคมป์โจรที่เราเจอมาตะกี้เนี่ยก็คงสู้ไม่ไหวแน่เลยตอนนี้ ซึ่งนอกจากที่จะต้องระวังโจรแล้วเนี่ยข้างล่างเรือเนี่ยก็ยังมีไอ้เข้เนี่ยดักรอกินเราเต็มไปหมดเลยสรุปต้องระวังทั้งโจรต้องระวังทั้งไอ้เข้แต่ตอนนี้อย่างน้อยเนี่ยเราก็สู้ไอ้เข้ไหวแล้วไม่ต้องกลัวไอ้เข้เท่าไหร่ เสียงพวกมันเต็มไปหมดเลย หลังจากที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่น่าจะมีคนอยู่บนเรือลำนี้ละผมก็เลยทำการบุกขึ้นไปที่ข้างบนเรือก่อนนะพอขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ทำการลูดของข้างบนเรือซึ่งก็ดูเหมือนก็ไม่ได้มีของอะไรสำคัญมากนะก็เหมือนของทั่วไปอ่ะมีแค่อาหารมีเศษไม้อะไรเหมือนในบ้านหลังที่เราเพิ่งไปปล้นมานั่นแหละ หลังจากที่สำรวจด้านบนของเรือหมดแล้วเนี่ยผมก็จะทำการเข้าไปในเรือต่อเพื่อที่จะหาของต่อนะซึ่งผมเนี่ยจะทำการเข้าไปในห้องควบคุมก่อนเลย ผมก็ได้ระวังเตรียมยกโล่ตั้งโล่ไว้รอเลยเผื่อว่ามันจะมีแบบกัปตันเรือหรือโจรเนี่ยดักรอตีเราอยู่ข้างล่างนะแต่ถ้าว่าพอลงไปเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่ตรงห้องควบคุมเรือเลย ดูเหมือนว่าเรือนี้จะเป็นเรือที่ถูกทิ้งร้างไปซะแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วพอลงไปข้างล่างต่อจากห้องควบคุมเรือเนี่ยก็จะเป็นห้องใต้ท้องเรือละข้างในเนี่ยเปิดประตูไปก็พบกับไอ้เข้รออยู่เลยหรือว่าไอ้เข้เนี่ยจะเป็นคนที่ฆ่าประชากรบนเรือนี้หมดก็ไม่รู้นะ หลังจากที่ฆ่าไอ้เข้เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องอุทานว่าเย็ดเข้เลยเนื่องจากว่าในห้องเนี่ยมันมีกล่องสมบัติเต็มไปหมดเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี เอ็น พี ซี เนี่ยที่ถูกขังไว้อยู่ด้วยดูเหมือน เอ็น พี ซี พวกนี้จะเป็นคนดีนะแล้วก็ถูกโจรเนี่ยจับมาขังไว้มั้ง ผมก็เลยไม่รอช้าครับที่จะช่วย เอ็น พี ซี เหรอเปล่าครับลูดของนี่แหละของในห้องนี้เนี่ยก็มีของแบบสมบัติมากมายมีแอปเปิลมีของกินมีอะไรที่น่าจะพอใช้ได้อย่างมากเลย หลังจากที่เราฟาร์มของได้ของจนพอใจแล้วเนี่ยอาก็ช่วยทุบกรงให้ เอ็น พี ซี ซะหน่อยหนึ่งแล้วกันช่วยชาวบ้านคนดีๆออกมาหน่อยฟาร์มของบนเรือได้สักพักเนี่ยผมก็ขึ้นมาที่บนเรือแล้วก็ดูว่าเราได้อะไรมาบ้างพอจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเหล็กกับเพชรที่ได้มาเนี่ยเอาไปประกอบกับเขี้ยวของไอ้เข้นะจะได้เป็นดาบพี่เข้อีกนะก็คือเป็นดาบที่ทำจากฟันพี่เข้นะซึ่งก็ดูเหมือนว่าดาบนี้ก็มีความสามารถที่ดีนะก็คือยิ่งเราเลือดน้อยเนี่ยยิ่งจะทำให้ดาบเนี่ยตีแรงสรุปก็คือถ้าเลือดกูเหลือแค่หนึ่งหลอดเนี่ยก็จะตีแรงมากๆนั่นเองเสียงชิบหายกูจะตายแล้วว่าได้ตีก่อนเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยผมก็ว่าจะสร้างเกาะเหล็กนะ แต่ดูไปดูมาเนี่ยไอสัตว์อย่างกับหัวมิกกี้เมาส์ก็เลยไม่เอาดีกว่า เก็บเหล็กไปทำอย่างอื่นดีกว่า
แล้วผมก็เอาข้าวสาลีที่ได้มาเนี่ยมาทำเป็นขนมปังนะเพราะว่าขนมปังเนี่ยมันก็ยังกินดีกว่ากินปลาดิบนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้อาหารไว้ดำรงชีวิตอยู่ได้อีกยาวแล้ว แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าพอกินปลาตัวหนึ่งไปเนี่ยแล้วมันจะเหลือก้างใช่ไหมซึ่งไอ้ก้างปลาตัวเนี้ยเราสามารถเอามาทำเป็นดาบก้างปลาได้ด้วยการเอาก้างเนี่ยเป็นใบมีดแล้วก็เอาแท่งไม้เป็นที่จับแล้วก็เอาหนังพันแค่นี้เราก็จะได้ดาบก้างปลามาใช้กันละแต่กูจะใช้ทำไมล่ะในเมื่อกูก็มีดาบฟันพีเคละดูเหมือนว่าจะแรงกว่าอีกผมคิดว่าชาตินี้ผมก็คงไม่ใช้ดาบก้างปลาหรอกแค่ชื่อแม่งก็กระจอกละ หลังจากที่ผมฟาร์มเรือลำนี้จนเสร็จอย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ยผมก็เดินไปฟาร์มเรือลำต่อไปเลยซึ่งมันก็มีเรืออับปางลำต่อไปนะอยู่ไม่ไกลจากเรือลำนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าลำนี้ก็จะไม่มีคนอยู่ไม่มีคนเฝ้าอยู่เหมือนเดิมนะไม่มีโจรอะ ผมก็เข้าไปในเรือลำนี้แล้วก็ทำการเคลียร์พื้นที่สู้กับไอ้เข้เหมือนเดิมเลยหลังจากที่ยึดเรือลำนี้ได้เคลียร์พื้นที่ได้แล้วเนี่ยก็ step เดิมเลยครับฟาร์มของเปิดกล่องหาของมาใช้ไปเรื่อยซึ่งรอบนี้เราก็ได้ทองมาเยอะนะครั้งนี้ผมตัดสินใจเอาแอปเปิลกับทองคำเนี่ยมา craft รวมกันเป็นแอปเปิลทองคำซึ่งแม้จะทำให้เราเนี่ยเสียทองไปเยอะมากเนี่ยแต่อย่างน้อยก็แลกกับการได้แอปเปิลทองคำซึ่งความสามารถก็คือกินปุ๊บเนี่ยจะรีเลือดอย่างมหาศาลนั่นเองเอาไว้กินตอนจะต้องต่อสู้กับพวกบอสหรือตัวโหดๆแล้วกันเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ออกเดินทางไปยังเรืออับปางใกล้ๆต่อซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรือลำนี้จะไม่ง่ายเหมือนเรือลำก่อนๆที่เราบุกมานะเนื่องจากมันมีแบบเนี่ย ไอ้โจรเนี่ยคอยเฝ้าอยู่ในเรือสรุปก็คือเรือนี้แม่งมีเจ้าของละลำเนี่ยผมก็ทำการใช้สันดานเดิมเลยก็คือต่อตัวขึ้นไปด้านบนเรือก่อนจะบุกจากข้างบนเรือก่อนเหมือนเดิม พอขึ้นมาบนเรือเนี่ยก็เจอกับโจรอยู่ตัวหนึ่งก็เลยไม่รอช้าปะทะกับมันก่อนเพราะตอนนี้มันอยู่ตัวเดียวสู้หนึ่งหนึ่งก็พอไหวอยู่ยืนตีจากด้านบนเนี่ยมันตีเราไม่ถึงนะ หลังจากที่ฆ่าโจรตัวแรกเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินไปดูกลางๆเรือต่อปรากฏว่าครั้งนี้โจรสองสามตัวแม่งบุกลุมมาที่ผมเลย ทำให้ผมเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะปะทะกับพวกมันแล้วก็ต้องถือโล่ไปตีไปเรื่อยๆจนกระทั่งฆ่าพวกมันได้หมดเคลียร์ชั้นแรกชั้นบนของเรือได้เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ต้องบอกว่าถึงจะชนะมันมาได้เนี่ยแต่ผมก็ต้องเสียแอปเปิลทองคำไปหนึ่งลูกเลยซึ่งผมก็ตัดสินใจกินอีกหนึ่งลูกก่อนที่จะต้องทำใจบุกเข้าไปข้างในตัวเรือนี้นะ หลังจากกินแอปเปิลทองคำเสร็จเนี่ยก็ไม่รอช้าเราก็จะบุกจากข้างบนเรือเจาะรูแล้วก็กระโดดลงไปตรงห้องควบคุมเหมือนเดิม
ซึ่งพอลงมาแล้วเนี่ยก็เตรียมจะปะทะเลย แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอก็คือไอ้โจรคนนี้ดูเหมือนมันจะเป็นกัปตันเรือนะ คือมันไม่มีอาวุธต่อสู้กับเราไม่ได้เลย เมื่อเป็นแบบนี้ก็เข้าทางเลยสิ ทำการเอาขวานเนี่ยจามหัวไอ้กัปตันเรือคนนี้ให้ตายห่าแล้วก็เอาของในมือมันมาซะ ซึ่งของในมือมันเนี่ยก็มีชื่อว่า Shell Horn ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันก็คือแตรหอยสัง ซึ่งก็มีความสำคัญกับเมืองน้ำแข็งแห่งนี้มากนะ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยก็จะรู้เองนะว่าไอแตรหอยสังอันเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร หลังจากที่ฆ่ากัปตันเรือเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เห็นสมุดบันทึกอันนึงนะอยู่ตรงห้องของกัปตันนะก็เลยอ่านดูสักหน่อยนึง
เชี่ย เย้เค แปลไม่ออก
ล้อเล่นนะครับ จริงๆแล้วไอเอกสารเนี่ยมันก็พูดประมาณว่ามีกัปตันคนนึงชื่อกัปตันคอนเนเลียอะไรเนี่ยมันน่ะดำน้ำลงไปหาทรัพยากร แต่ที่จริงเนี่ยไอ้กัปตันคอนเนเลียเหมือนจะไปหาอย่างอื่นมากกว่า ซึ่งตอนนี้กัปตันคอนเนเลียน่ะก็เอาชุดดำน้ำแล้วก็ดำลงไปไม่ขึ้นมาสักทีนะทำให้ตอนนี้พวกโจรน่ะก็ไม่สามารถมีใครน่ะไปช่วยตามตัวกัปตันคอนเนเลียมาจากใต้น้ำได้เลย และที่แย่กว่านั้นก็คือไอ้ตัวกัปตันคอนเนเลียเนี่ยมันมีกุญแจที่สำคัญมากๆของโลกแห่งนี้อยู่ แต่เสือกดำน้ำแล้วก็เป็นบุคคลสูญหายไม่ขึ้นมาซะงั้น ซึ่งก็ไม่มีใครตามตัวได้เลย เพราะว่าไม่มีใครมีชุดดำน้ำโอเคนะ หลังจากที่เราเนี่ยรู้เนื้อเรื่องมาประมาณนึงแล้วเนี่ยผมก็ต้องทำการบุกลงไปข้างล่างเรือต่อ ซึ่งก็ต้องระวังด้วยนะ ไม่รู้ว่าข้างล่างเรือมีโจรอยู่กี่ตัว ซึ่งพอลงมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีโจรนะ แต่ว่าก็มี เอ็น พี ซี เนี่ยที่ถูกจับมาขังไว้เหมือนเดิม ผมก็ไม่รอช้าทำการลูดของก่อน ก่อนที่จะไปสะดุดตากับห้องห้องหนึ่งเนี่ยพอเปิดประตูไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามีโจรน่ะดักรอเราอยู่ตัวหนึ่งก็จัดการเคลียร์ฆ่าโจรตัวนั้นซะ ซึ่งต้องบอกว่าการฆ่าโจรเนี่ยมันยากมากเลยนะ เพราะว่ามันมี damage แรงมากๆเลย แต่ก็ยังโชคดีที่เรามีทั้งโล่มีทั้งอาวุธพอจะสู้กับมันได้อยู่ ฆ่าโจรเสร็จเนี่ยก็ฟาร์มของในกล่องไปทั่วเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เพชรมาจำนวนหนึ่งแล้วนะ ผมก็เลยเอาเพชรเนี่ยไปทำเป็นชุดเกราะเพชร เราจะได้อึดขึ้น
อืม
แล้วผมก็เอาทองที่ได้มาเนี่ยไป craft เป็นแอปเปิลทองเพิ่ม เนื่องจากมันจำเป็นจริงๆนะ กินแล้วเพิ่มเลือดเนี่ยทำให้เราสู้กับตัวโหดๆแล้วพวกโจรพวกนี้ได้เลย และ step ต่อไปสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือดำลงไปใต้น้ำเพื่อที่จะไปสู้กับปลาปีศาจ เพราะผมเนี่ยอยากได้ฟันพวกปลาปีศาจเนี่ยมาทำเป็นชุดของ mod นี้ ซึ่งไอปลาปีศาจเนี่ยนอกจากจะโหดตีแล้วก็ติดพิษเนี่ยแม่งยังอยู่ใต้น้ำอีก ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็หายใจใต้น้ำไม่ได้ใช่ไหมแต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
One two three four
ซุปวิเศษที่เราได้มาจากเรือพวกโจรเนี่ยเมื่อกินแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นใต้น้ำได้สว่าง
และภารกิจต่อไป ทำการ
แล้วก็ยังหายใจใต้น้ำได้อีกสักพักหนึ่งเลยด้วย
โหดโหดใต้น้ำ
สรุปคือถ้าหากว่ากูกินซุปเนี่ยแล้วก็กระโดดลงไปสู้กับปลาปีศาจเนี่ยน่าจะพอสู้ไหวอยู่
ทำให้เราเห็นว่า เรามีบัฟในการหายใจใต้น้ำนะครับ ฉันผมดำลงมาเลย รอดูว่าปลาพวกนั้นจะมาไหม
เสียงเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้า เมาเฉย หลังจากที่สู้กับมันอย่างทุลักทุเลนะจนได้ฟันมันมาเยอะพอจำนวนแล้วก็เอามาทำเสื้อได้ละสรุปตอนนี้เราก็มีเสื้อครบเซตละดูเหมือนว่าตอนนี้เราแม่งก็เริ่มจะเทพชิบหายละใครหน้าไหนนะก็น่าจะสู้เราไม่ได้แล้วนะตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคตอนนี้แหละเดี๋ยวกูจะหาบอสเพื่อที่จะบวกกับบอสแม่งละแล้วทุกคนจำไอ้แต่หอยสังที่เราฆ่าจากไอ้กัปตันโจรมาได้ไหมไอ้แต่หอยสังเนี่ยถ้าเราเนี่ยเอาไปคลิกตรงแม่น้ำเนี่ยมันจะเป็นการเรียกบอสกัปตันคอนเนเลียในตำนานออกมานั่นเองไอ้กัปตันที่ว่าสูญหายไปใต้น้ำที่เราอ่านเนื้อเรื่องให้ฟังอ่ะก็ไม่รอช้าครับเอาแต่หอยสังเนี่ยไปคลิกขวาตรงบ่อน้ำก็ได้มีเสียงหลอนๆขึ้นมา
ไป ไป
แล้วสักพักนึงเนี่ยผมก็เหลือบไปเห็นไอ้ตัวเชี่ยนั่นอยู่ตรงริมแม่น้ำซึ่งนั่นก็คือบอสผีกัปตันคอนเนเลียนั่นเองซึ่งสรุปแล้วก็คือตามเนื้อเรื่องเนี่ยกัปตันคอนเนเลียเนี่ยมันเอาชุดดำน้ำแล้วดำลงไปใต้น้ำใช่ไหมสรุปมันตายห่าแล้วก็กลายเป็นบอสผีที่กูต้องมาต่อสู้ตอนนี้นั่นเอง
กำลังจะสู้กับบอสแล้ว อุ้ยเชี่ยตกใจหมด ใจหมด ตีไม่เข้าต้องยิง เฮ้ยมันก็ไม่ได้อึด
ผมก็ทำการต่อสู้กับไอผีกัปตันคอนเนเลียอยู่สักพักซึ่งมันก็มีการเรียกลูกน้องมาด้วยนะและนอกจากนั้นนะ damage จากดาบอะยังทำอะไรกัปตันคอนเนเลียไม่ได้ต้องใช้อาวุธโจมตีระยะไกลแบบธนูยิงมันเท่านั้นซึ่งถึงมันจะดูโหดนะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าของเราก็มีเยอะพอแล้วมีทั้งอาวุธชุดครบเซตเนี่ยทำให้สู้กับมันนะไม่ค่อยยากเย็นเท่าไหร่สรุปก็คือฆ่ามันได้นะแล้วก็ได้กุญแจ
อุ้ย ไม่ยาก
master key ตามตำนานมานี่เองกุญแจที่สำคัญกับโลกใบเนี้ยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้หมวกของกัปตันคอนเนเลียมาอีกซึ่งพอผมลองใส่หมวกแล้วเนี่ยปรากฏว่าแม่งมองเชี่ยอะไรไม่เห็นเลยกูจะใส่ทำเชี่ยอะไรเนี่ย
เลือด เอ้า เห็น ใส่แล้วหายใจใต้น้ำได้อุ้ยเหี้ย
ถึงหมวกจะดูไร้ประโยชน์แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ได้กุญแจที่สำคัญกับโลกใบนี้มาละแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้กุญแจนี้มันใช้ทำส้นตีนอะไรกันแน่
ปาปาปา ดี
ผมออกเดินทางต่อเรื่อยๆจนกระทั่งได้เจอกับแคมป์โจรจำแคมป์โจรที่เราสู้ไม่ได้ตอนนั้นได้ไหมตอนนี้กูของครบละกูพร้อมบวกกับแคมป์โจรเชี่ยนี้ละ
อุ้ย โอ้ยอันนี้เหมือนเป็นคน
ผมก็ทำการลงไปบวกกับพวกโจรซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกโจรเนี่ยก็กำลังโดนไอ้เข้บุกอยู่ด้วยนะนอกจากจะโดนไอ้เข้บุกแล้วยังโดนกูบุกอีก หลังจากที่เคลียร์กับไอโจรแล้วก็ไอเคเรียบร้อยแล้วเนี่ยแคมป์นี้ก็เป็นของเราละก็ทำการฟาร์มของ loot ของแล้วก็ได้เหลือบไปเห็นห้องห้องหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีน้ำแข็งเกาะอยู่ ผมก็สงสัยก็เลยทำการเอาที่ขุดเนี่ยขุดไปเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยได้เจอกับห้องลับซึ่งในห้องนี้มันก็มี ที เอ็น ที แล้วก็มีกล่องสมบัติอยู่มากมายเลยนะแต่จะมีกล่องนึงเนี่ยที่สะดุดตาที่สุดก็คือเป็นกล่องที่โดนน้ำแข็งเกาะอยู่แล้วมันก็เปิดไม่ได้ด้วยดูเหมือนว่าไอ้กล่องเนี่ยจะต้องใช้กุญแจที่สำคัญของโลกใบนี้ที่เราได้จากผีกัปตันคอร์เนเลียเนี่ยมาเปิดกล่องใบนี้นั่นเอง
แจที่มีนะครับ เปิดกล่องนี้ซะ
พอเปิดปุ๊บเนี่ยก็พบกับสมบัติที่สำคัญมากมายเลยซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ดูเหมือนจะเป็นไอ้หอยสังสีน้ำเงินอันนี้นะเพราะว่าพอเราหยิบออกมาถือแล้วเนี่ยมันก็มีข้อความเหมือนบอกว่าเราเนี่ยเคลียร์ mission ของด่านนี้ได้เรียบร้อยแล้วก็คือเหมือนเป็นการจบเกมของโลกใบนี้แล้วแหละ
แล้วก็จะมีเสียงออกมาเป็นอันจบเกมครับผม
และความสามารถของไอ้หอยสังสีน้ำเงินเชี่ยนี่ก็คือถ้าเราถือแอปเปิลทองธรรมดาไว้ในมือซ้ายแล้วก็ถือหอยสังไว้ในมือขวาแล้วคลิกขวาเนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนแอปเปิลทองธรรมดาเป็นสุดยอด golden แอปเปิลทองที่เทพกว่าเดิมนั่นเองแค่นี้เองแล้วหอยสังก็หายไปกลายเป็นแอปเปิลทองสรุปคือกูต่อสู้มาทุกอย่างเนี่ยเพื่อแอปเปิลลูกเดียวแอปเปิลทองคำ god apple เชี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรส้นตีนไอ้สัตว์
ตายดิ ตายดิ